ในขณะที่สายบัวกำลังทำอาหารเย็นอยู่นั้น เธอก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอหันไปมองดูนาฬิกา เมื่อเห็นว่าตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นกว่าๆแล้ว เธอก็รู้สึกเป็นห่วงแก้วที่ไปเล่นกับเพื่อนที่งานศพแต่ยังไม่กลับมาอย่างจับใจ ยิ่งช่วงนี้ ยิ่งมีข่าวลือพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวอยู่ด้วย สายบัวรีบเดินตรงปรี่ไปคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา กดโทรศัพท์หาพรแม่ของแว่นด้วยความกระวนกระวาย
ฮัลโหล พรบ่
แม่นแม่นว่าจั่งใดล่ะปากเป
แก้วอยู่นั่นบ่
น่าสิอยู่มั้ง เห็นไปนั่งเบิ่งเขาเล่นไฮโลอยู่บั่งหั้นน่ะ
ฮ้วย มันคือมักคักแท้ล่ะ
แม่นลูกผู้ใดล่ะ
เออ เออ ฝากบอกแก้วให้เราแหน่ บอกว่าอย่าฟ้าวกลับ ถ้ากลับพร้อมเรา เราสิไปเรือนงานอยู่
เค เดี๋ยวเราบอกให้
เออ เออ จั่งซั้นก็ส่ำนี้ล่ะเด้อ
เค
พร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 
อุ๊ยตาย
<laughs>
เล่นอิหยังปานเด็กน้อย ใหญ่พอแฮงแล้ว ไสมีอิหยังว่ามาดูที่นี่
โอ้ย บ่มีคนขับรถพาไปขนของอยู่วัด คนขับเป็นเขาก็เมาน็อกเบิดแล้ว เลยว่าสิมาเอิ้นโตไปขับให้นั่นล่ะ
เจ้าก็ได้คือบ่ขับเองโลด
เอ้า เป็นเมียภาษาอิหยัง บ่รู้ว่าผัวขับรถบ่เป็น ถ้าขับเป็นสิเอิ้นโตเฮ็ดอิหยังล่ะคำ
หืม
เมื่อเป็นเช่นนั้น พรจึงขับรถพาชัยไปขนของที่วัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยที่เธอลืมเรื่องที่สายบัววานให้บอกแก้วเสียสนิท แก้วมาอยู่ที่งานศพ เธอไม่ได้มาเฉยๆ นอกจากช่วยกินโน่นกินนั่นกินนี่แล้ว เธอก็ยังช่วยแม่ครัวล้างจาน
อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย
และยังช่วยเสิร์ฟน้ำให้กับแขกที่มางาน และอื่นๆอีกมากมายสารพัด ขนมเส้นกับน้ำอัดลมคือเบิดเร็วแท้
แตกอีกแล้ว
จนกระทั่ง เมื่อแก้วเห็นว่าบรรยากาศใกล้จะค่ำแล้ว ก็ถึงเวลาที่เธอจะต้องอำลาเพื่อนๆกลับบ้าน แต่ปรากฏว่าจักรยานแสนรักของเธอยางรั่ว มีตะปูเก่าๆสนิมเขรอะแทงเข้าไปที่ล้อหน้า แก้วทำหน้าตาบูดเบี้ยวอย่างไม่สบอารมณ์ปนวิตก เธอมองดูจักรยานแสนรักของเธอแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ความมืดค่อยๆโรยตัวลงมา ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ
ฮ่า ย่างเอาก็ได้วะ
แก้วไม่มีทางเลือก ดังนั้นเธอจึงลุกขึ้นเดินทอดน่องไปตามทางซีเมนต์ผ่านบ้านแต่ละหลังที่เริ่มปิดกันเร็วผิดปกติ เธอชำเลืองมองแล้วคิดในใจว่า
สงสัยเขาคงสิฟ้าวไปงานศพมั้ง
แล้วทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ
เอ๊ะ หรือว่าเขาย้านพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว
พอคิดได้ดังนั้น แก้วก็รู้สึกใจสั่นขึ้นมาทันที เธอแหงนหน้ามองดูพระอาทิตย์ที่เริ่มจะลาลับขอบฟ้า ก่อนจะรีบเร่งฝีเท้าอย่างลนลาน แต่ฝีเท้าเธอไม่ไวเท่าพระอาทิตย์ เพราะเมื่อเธอวิ่งมาถึงปากทางลูกรังที่จะเข้าสู่บ้านของเธอ ความมืดมิดก็แผ่ปกคลุมไปทั่วพื้นฟ้าเสียแล้ว แก้วรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องขึ้นมาทันที เธอจ้องมองทางกลับบ้านที่มืดสลัวอย่างหวาดหวั่น ราวกับมันเป็นทางเข้าสู่อเวจี แล้วเธอก็คิดถึงพ่อกับแม่ขึ้นมาในทันที
อีพ่ออีแม่
และในขณะที่แก้วกำลังคิดว่าจะเดินลุยฝ่าความมืดไปต่อ หรือจะเอายังไงต่อดี เสียงหมาหอนหลายเสียงก็ดังระงมประสานเสียงขึ้นพร้อมกัน แก้วตกใจเป็นอย่างมาก จนรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เพราะเธอกลัวเสียงหมาหอนพอๆกับกลัวผีเลย เพราะเวลาหมาหอน มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีผีอยู่ใกล้ๆ แก้วมองซ้ายมองขวาด้วยท่าทีเลิ่กลั่น ก่อนจะหันกลับไปมองบ้านร้างที่อยู่ด้านหลังอย่างหวาดระแวง แก้วมองสำรวจบ้านร้างอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่สายตาของเธอจะหยุดมองที่กระถางต้นหนาดที่วางไว้หน้าบ้าน เธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ว่าใครกันเอากระถางต้นหนาดมาวางไว้หน้าบ้านร้างแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร แต่เธอก็รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งยวด เพราะเธอกำลังคิดว่าจะเดินไปเด็ดมาไว้กันผีสักหนึ่งใบ แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอย่างที่ตัวเองคิดไว้ สายตาของแก้วก็ชำเลืองมองไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้าน ผ่านหน้าต่างที่ไร้บาน เธอมองพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ดวงตาของเธอจะเบิกกว้างด้วยความตกใจกลัวสุดขีด เพราะสิ่งที่เธอเห็นคือคนคนหนึ่ง ที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายน้าสอนไม่มีผิด เพียงแต่มีผิวสีขาวซีด ราวกับศพกำลังยืนจ้องมองเธอเขม็ง แม้ในตอนนี้เสียงหมาหอนจะเงียบลงแล้ว แต่ความกลัวของแก้วกลับทวีคูณเพิ่มขึ้น และเมื่อเธอตั้งสติได้ แก้วก็รีบสับขาวิ่งใส่เกียร์หมาไปตามทางลูกรังอย่างลนลาน
แม่ อีแม่ อีแม่
เสี่ยงน้อยเอ้ย ครับอาจารย์ ถ้าเกิดว่ามีเด็กน้อยผู้หญิงย่างเพ่นพ่านยามมื้อคืนผู้เดียวในช่วงที่พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวอาละวาด โตว่าอิหยังสิเกิดขึ้นเสี่ยง ตายครับอาจารย์ ตายอย่างเขียดบ่ต้องสืบ เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ ตอนจบอยู่ตอนหน้า น้องแก้วกับพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว 3/3 ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ